สวัสดีค่ะทุกคน ตอนแรกในคลิปที่ผ่านมานะคะ บอกทุกคนว่าเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เจอดอนปลุกนะคะนายทหารปลุก ไม่ใช่ดอนปลุกนายทหารชวนพาออกไปข้างนอกนะคะ อ่า นางพาออกไปเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกเป็นอีก episode เอ พี อีก อี พี หนึ่งนะคะ พาทุกคนออกไปเพราะว่าตอนตอนไปดินเนอร์ตอนออกไปแบบ ไปหาเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้นะคะ เราไม่ได้พาทุกคนไปด้วยเพราะลืม อ่า ลืม take camera ไปด้วยนะคะ ลืมลืมเอากล้องไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เดี๋ยวเดินไปก่อน มากับนายทหารนะคะ เด็กๆรออยู่ในห้องเนาะเพราะนางอยากแบบอยากใช้เวลาเป็นส่วนตัวเพราะเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ ว่านายทหารเขาออกมาซื้ออะไร What you need today? Um, What you need?
A nice tasty beer.
<laughs>
How about you, honey?
Some cocktail?
Really? You want cocktail?
Yeah,
Okay.
yeah. Why?
Chai cup.
It's a surprise.
I'm happy for you to have anything you want, my love.
ขอบคุณค่ะ Take take back to our room or drink there? Um, drink there.
We will ask them if we can take back to our room.
We can enjoy outside.
Yes, but
Not good?
we must look after Dag Dag too.
Okay, okay.
And be good mommy and daddy.
โอเค ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนแค่ออกไปชมนะคะว่าเราจะไปได้อะไร ก็คือถามนายทหารนะคะนายทหารบอกว่าอยากได้คืดเบียร์นะ ส่วนเรานั้น ขอเป็นค็อกเทลนะคะ ก็เดี๋ยวแบบ take มาดื่มกันที่ห้องนะคะ เพราะว่าสาวน้อยอยู่กันลำพังสามสาวเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาที่เดิมนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าเนาะ อันนี้เป็นทางเข้านะคะทุกคน ก็ทุกอย่างเราอยู่ข้างในนี้หมดเลย ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็มีแบบร้านอาหารร้านเครื่องดื่ม แล้วก็เครื่องเล่นอะไรก็คือครบครันพร้อมไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้แบบ water park ก็ปิดแล้วนะคะ ปิดประมาณแบบ อ่าสามทุ่มนะคะ ก็จะมีแบบคนทยอยออกมาแล้วนะ ส่วนตรงนี้ก็คือร้าน อ่า ไม่ใช่ร้านอาหาร อันนี้คือแคชเชียร์นะคะ ก็เรามาเช็คอินตอนอ่าตรงนี้นะคะ เมื่อตอนกลางวันที่มาถึงเนาะ ส่วนข้างหน้าก็คือร้านที่เรากำลังจะเข้าไปนะคะทุกคน อยู่ดีๆนายทหารก็อยากแบบดื่มเบียร์หรือจะแบบ pan กล้องให้ดู water park นะคะ อีกทีหนึ่งเนาะคือทุกคนเห็นก็จุใจแล้วแหละในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คืออยู่ข้างในนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ เพราะมันดึกแล้วสามทุ่มแล้วนั่นเอง แต่คือยังแบบ พากันยังไม่จบนะคะ ยังแบบออกมาหาอะไรรับประทานมาดื่มยังไม่จุใจนะ
Are you getting them?
<sighs>
I'll get them over here.
เหนื่อยนะคะทุกคน
I'll clean all this in one second.
โอเค
Take your time, brother.
Thank you, I appreciate it.
Looks like you have your hands full.
A little bit, a little bit. We just got a little bombard of people come in real quick.
อันนี้คือ
I'm okay. I'm gonna be honest. If you're gonna sit over here, you're gonna see me do that a lot.
บรรยากาศ รอบๆร้าน นะคะ
My card doesn't work too well, so I,
Amen. Do you think, are
I got
เดี๋ยวเราจะ มาดูกันว่า
we good to unmask here?
what?
Are we good to unmask here?
Yeah, yeah, most definitely. I want you to be comfortable.
Thank you.
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ค็อกเทลแบบไหนนะคะ เพราะว่าแต่ละทีมมาลุ้นแบบค็อกเทลข้างนอกนะคะ ต้องมาแบบสุ่มเอานะคะ ว่าแบบจะถูกปากไหม คือเราเป็นคนดื่ม ดื่มแอลกอฮอล์ยากพอสมควรนะคะ ก็ต้องมาลุ้นว่าแบบนายทหารก็อยากให้เราลองใหม่ๆอะไรอย่างนี้ แต่คือแบบบางทีใหม่ๆมันหวานไป บางทีใหม่ๆมันแบบอ่าหนักแอลกอฮอล์ไปนะคะ ก็คือสั่งมาก็ทิ้งอะไรอย่างนี้ น่าสงสาร
Jack,
ค่ะ
this reminds me of you. This is just like you.
Not นางบอกว่าอันนี้ like อ่าเหมือนเรานะ
Yes.
It's not. Why like me?
Yes. If you're angry, maybe. <laughs>
It's not. นางบอกเห็นมวยข้างบนไหมคะทุกคนนายทหารแซวว่านั่นเหมือนเรานะ นั่นแบบเหมือนเราเวลาโกรธนะแต่จริงๆอ่ะไม่เคยโกรธให้เห็นเลยนะคะ ยังไม่เคยโกรธแบบ I never angry this level before.
You know the difference between you,
You you want to see me like this?
you know the difference between you and this? You would wear the shorts, but never the fingerless gloves. You'll just wear like regular gloves.
You want to see me angry like this now?
I give up.
Nah, I wouldn't mess with you like this. I just want to make you happy.
Oh, please don't make me angry.
Tirak, it's my job to make you happy, not angry.
<laughs> สวีทไปอีกนะคะ งานของนางก็คือทำให้ your wife นะคะทำให้แบบ your wife happy
Happy wife, happy life.
พ้นบ่ะนะคะ ก็ที่บอกในแบบอ่าอะไรนะ ในตามแบบในเพจในอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือนายทหารจะชอบพูดคำว่าแบบ happy life เออไม่ใช่ happy wife happy life นะคะ ก็คือแบบภรรยามีความสุขชีวิตก็มีความสุขไปด้วยนะคะ
You like that, don't you? You like that. Happy wife.
Yes, I like this word when you say it like oh make me melt.
I love you.
Love you.
Love you too. อันนี้คือทุกคนเป็นคลิปที่พาออกมาหาค็อกเทลนะคะ ไม่ได้หาอ่าออกมาหาของหวานนะคะ ก็เป็นคลิปออเดิร์ฟสั้นๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะ take take go to our room, right?
Yes.
โอเค
If if they if they say yes.
โอเค
Clean this up from you guys. I'm sorry.
โอเค thank you.
Thank you very much.
You're welcome. You're welcome.
ตอนนี้ก็คือ แบบ
My biggest thing is comfortability, so I want you to feel comfortable. Like, look at this. You don't want to put your arm down in that.
ก็คือ
You're too kind. Thank you very much.
<laughs>
คุณพี่เขามาเก็บร้านนะอ่านางมาเคลียร์พื้นที่ให้นะ แต่ก็นายทหารบอกว่าก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าเขาให้ take กลับไปที่ห้องไหมนะคะ ถ้าเกิดถ้า take ไม่ได้เราก็จะนั่งดื่มกันที่นี่เสร็จนะคะ เพราะว่าเรายังมีสามชีวิตน้อยๆนะคะ รอเราอยู่ที่ห้องเนาะแต่คือพวกนางๆอยากอยากดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Sorry. You have a great night, man.
อันนี้คือเมนู
Cocktail menu.
ค็อกเทลเมนู รู้ใจกว่าใครก็นายทหารนี่แหละค่ะ นางจะรู้ว่าแบบ อ่าค็อกเทลของเราต้องมีแบบ อ่ามะนาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็คือหวานมากก็ไม่ได้ แอลกอฮอล์มากไม่ได้ แต่คือต้องมีอะไรนะ ต้องมีมะนาวอยู่ในนั้นนะคะ ไม่น่าเสียตังค์พาดื่มเนาะ ทรงๆแล้วแต่คือนาง enjoy กับการแบบเลือกเครื่องดื่มนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ เลือกเครื่องดื่มใหม่ ๆ ให้เราถูกใจจะได้แบบดื่มร่วมกันนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปรอชมค็อกเทลของเราก็แบบไม่ได้ไปกันสักทีเดี๋ยวรอกันจริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแบบดูนายทหารสั่งว่านายทหารจะสั่งอะไรมาให้นะคะ
We also have Yuengling.
May I please have a Bell's Two Hearted?
Bell's Two Hearted.
And
Yes, sir.
T T
คะ
um, please tell me strawberry, banana, raspberry, pineapple, lemon, peach, or mango.
โอเค ตอนนี้ คุณชายทหารให้เราเลือกนะคะทุกคน
Strawberry, banana, raspberry.
ค็อกเทล
Yes.
ค็อกเทล have
Here you go, sir.
Thank you very much indeed.
อื ม
You're welcome. No problem.
Strawberry, banana.
สตรอเบอรี่
Could, could, when when you have time, sugar, can we have a, a Kalahari Classic strawberry?
Margarita, would you like a big one or a small one?
Small one, please.
This one or this one?
อ๋อ
Thank you.
ได้แล้วนะคะ ก็ เลือก เป็น
So I'm gonna make that one second. I'm gonna go take their order and I'll come back and make it, okay?
Thank you.
Thank you for being so uh being so thoughtful and let me do it.
Please try.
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 อันนี้คือลองนะคะ ไม่ใช่แบบนิสัย I I said I tell our follower that is it just try, it's not my it's not me like to drink this.
But you can keep if you want to have it.
โอเค อันนี้คือลองดื่มนะคะว่า
And you will say this tastes the same as every other beer, but you're wrong. <laughs>
ก็คือนายทหารแซวนะคะว่าปกติเวลาดื่มเบียร์ก็คือนางให้ลองดื่มแบบ อ่า หลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ อะไรนะ เราก็จะบอกว่าแบบคือทุกอย่างเหมือนเดิม ก็เหมือนเบียร์ทั่ว ๆ ไปนะคะ นางก็บอกว่าเรา wrong ใช่ไหม it's ไม่อ่าผิดนะคะ จริง ๆ คือแบบรสชาติมันต่างกันแต่คือเราดื่มมันก็แบบเหมือน ๆ กันนะคะ ก็คือ เดี๋ยวมาลองอัน
I've, I've been to the place where they make this, and it's a small batch, very tasty beer. It's small but nice. Very good. Please try it.
Try.
And you'll you'll say same same.
Cheers. Cheers, right?
Cheers.
Cheers. Um
Just tastes like beer.
yes, it like beer.
<laughs>
ก็มันเหมือนเบียร์เหรอจะให้มันเหมือนอะไรคะ โอเค thank you.
Thank you for trying, honey. I love you.
Love you too.
Cheers.
คือทุกคนมันก็เหมือนเบียร์น่ะ มันจะให้เหมือนอะไรใช่ ไหม
You can't
I can't I can't too.
smell, no, no, smell. Just smell. Smell grapefruit? What do you smell?
Yeah, it's different, like um it's different from Chang or something. It
Yeah, Shang, Shang has no fruit. Sm-
This is food.
smell, smell grapefruit. No, no, smell, smell, smell. Don't drink, smell. What do you smell?
I still can't
Just smell beer.
<laughs> ทุกคน คือลิ้นเราไม่ถึงของหรอ คือแบบ อ่า ปากเราไม่ถึงของหรอคะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม คือทำไมแบบ ลองอะไรมันก็เหมือนกันอะคือทุกคนแล้วคือแบบบางคนชอบเบียร์ช้าง ใช่ไหม บางคนชอบเบียร์ลีโออย่างนี้ใช่ไหม พอเวลาเราดื่มนะ มันก็เหมือนเบียร์น่ะ เราแยกไม่ออกนะคะ ว่าแบบ ก็คือแยกเหมือนกันเลย Yeah, I say it Leo or Chang until here, until this, it look the same. It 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 tastes not look it tastes the same. รสชาติเหมือนกันนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ ก็คือนางแบบว่า งั้นก็แบบ อ่าลองดมดูนะคะ ก็คือแบบ ดมดูแล้วก็
So,
ค่ะ ดมดูแล้วก็
smell again. And I'll try in Thai. In Thai.
I I think I have a little bit of cold.
Kefrut.
Grapefruit, grapefruit.
Kefrut. Kefrut.
Mm, can you see me a picture?
Kefrut. Kefrut. Can, can smell? Kefrut.
It have not.
What?
Grapefruit in grapefruit. Can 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 you show me a picture? ยังมีความแบบ นี่แหละค่ะก็คือเดี๋ยวทุกคนดูไปเลยนะคะว่า อ่า ว่าเราเรียนภาษากันได้ยังไงนะ ก็คือ
Kefir.
Grapefruit eat like
Shut up.
Yeah.
ทุกคน grapefruit นี่มันคือส้มโอไหม Eat like
Can't smell?
I can smell now. Yeah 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 maybe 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 เดี๋ยว นี่นะคะ การแบบคุยภาษากับชาวต่างชาตินะคะ
Chang, Chang beer does not have the taste of kefir.
กำลังจะคือต่ายไม่รู้ศัพท์นี้นะคะ grapefruit right ก็คือต่ายไม่รู้ศัพท์นี้เดี๋ยว this ส้มโอ มันคือส้มโอนะคะ Beer made from this
No, it's not made from this, but it smells like this.
smell
Yeah.
งงไปอีกเอาโอ เค
Not, not, it's no,
It just same smell.
no grapefruit in it, but just hom, hom grapefruit.
โอ้ยความอธิบายมาตั้งนานเราก็คิดว่าแบบมันทำมาจากส้มโอเฮ้อมันมีกลิ่นเหมือนส้มโอ ใช่ค่ะ มันมีกลิ่นเหมือนส้มโอเราก็ว่าอยู่แบบ มันกลิ่นคุ้นๆแต่เรานึกไม่ออกนะคะ แต่มันกลิ่น จาก
But very, very different to Chang or something like this.
มีความรู้เรื่องเล่าเรื่องเบียร์กับพ่อนายทหารนี่นะคะ Like I tell them like you have to teach me about alcohol, about beer, and yeah, and my husband try to um let me try for new thing for yeah yeah yeah
Oh, please try. You don't have to like anything, you don't have to finish anything, but please try and see something new and enjoy.
ขอบคุณค่ะ
Love you.
Love you too.
I'll make yours right now.
Thank you.
โอเคก็คือแบบนางก็บอกว่าแบบนางยินดีที่จะให้เราลองอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบดื่มหมดก็คือลองดูว่าแบบอันไหนชอบอันไหนไม่ชอบนะคะ แล้วก็อ่าอันไหนไม่ชอบเราก็ทิ้งคืนร้านเขาไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือบางอย่างไม่ชอบแต่แต่เราก็พยายามดื่มนะคะ แต่ถ้ามันแบบหนักจริงๆก็จะไม่ทนนะคะ ก็เกรงใจคนจ่ายเนาะแต่ก็สนุกค่ะ สรุปไม่ได้ทำจากส้มโอนะคะอ่าเบียร์เมื่อกี้นะ แต่มีกลิ่นเหมือนส้มโอนะคะ และคือหนึ่งศัพท์ใหม่ของต่ายนะคะ grapefruit ใช่ไหม grapefruit grapefruit
Grapefruit.
grapefruit นะคะส้มโอนะคะ ต้องขออภัยกับผู้ที่รู้อยู่แล้วนะ แต่คือมันยังเป็นการเรียนรู้ในคำศัพท์ใหม่ๆสำหรับต่ายอยู่นะ เพราะว่าแบบบ้านเราก็รู้แค่ orange อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ strawberry. It like this is like new word me to try um to learn
Yes.
because it's normal I know just orange, strawberry or
But for you, for you, I will get
Okay.
drink strawberry.
อ่าเราเลือกเราเลือกอ่าค็อกเทลที่ทำจากสตรอเบอรี่ไปนะคะ แล้วตอนนี้ก็คืออ่า ตอนนี้ ตอนนี้ อ่า อะไรนะ เราเรียกว่าบาร์เทนเดอร์ใช่ไหมบาร์เทนเดอร์
Bartender, yes.
บาร์เทนเดอร์
Yes, sorry, what, bartender.
บาร์เทนเดอร์ โอเค บาร์เทนเดอร์กำลังแบบรังสรรค์ให้เรานะคะ
It won't be as good as Soi Sib Sam.
<laughs> บาร์เทนเดอร์กำลังรังสรรค์เมนูให้เรานะคะ For us อย่า
This is for you.
ใช่ค่ะ ของของอ่าเป็นของตายนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอมา test กันนะคะว่าจะเป็นทรงไหนนะคะ
I wish I was that rich, you know.
สรุปคือแบบมานั่งจะ take กลับนะ น้ำก็ยังไม่อาบนะคะ ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะคะ อ่า ส่วนน้ำจะบอกว่าสัตว์น้ำส่วนน้ำของเราก็ปิดไปแล้ว อ่า ปิดไปแล้วแต่ เดี๋ยวก่อน เสียงดัง
Things that are missing, and I'll
เดี๋ยวขอเงียบเสียงก่อนนะคะ
yeah, I'll be right back. Let me finish their drink and I'll, I'll go get it.
ทุกคนใด ๆ ก็คือเรื่องภาษาจะแบบขอย้ำอีกที ตอนนี้ตาเยิ้มต้องขออภัยนะคะ
Mixed drink.
อ่า คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ เพราะว่า อ่า เป็นคลิปที่เราพามาเรียนรู้เรื่องแอลกอฮอล์ ไม่เชิงเรียนรู้หรอกค่ะ พามา hang out นะคะ ออกมาข้างนอกมาหาอะไรดื่มนะคะ แล้วก็คือแบบ ก่อนหน้านี้เจอไปขนาดนึงแล้วค่ะ อ่าแล้วนะคะ ลิ้นพันกันเลยทีเดียว เจอไปขนาดนึงแล้ว แต่คือ อ่า กล้องเราแบตหมดนะคะ มาแล้วมาแล้ว Thank you very much.
Thank you very much.
And we're feeling food tonight? No food, just drink.
Thank you.
Another beer?
Yes, please.
I got you.
ได้แล้วนะคะ
Let me take that. I'm gonna clean up
ขออนุญาตแบบลองดื่มก่อนนะคะ
I hate having it dirty in front of you guys.
อืม
Uh, my back.
Yes, I like it. อร่อยมากเลยนะ เหมือนน้ำสตรอเบอรี่ปั่นเฉยๆนะคะ
Strawberry daiquiri.
Have have alcohol little bit.
No.
รู้ใจนะคะก็คือใส่แอลกอฮอล์น้อย
So, yeah. Straw- strawberry daiquiri was invented in Washington, D C at the Daiquiri Bar at the Army and Navy Club. And when we go to Washington, D C, I will buy you one of these in a bar where it was invented, and we will stay there the night.
วอชิงตันดีซี
Check that.
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรออีกทีในอ่าคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดีซีนะคะ ทุกคนวอชิงตันดีซีนะคะ รอบหน้านะอ่า next month เดือนหน้านะคะทุกคน
Check that. It's thank you.
It's this bar is not open to the public. It's only open to military veterans.
Like you?
Yes. So so it's a special place. Not everyone can go there, but I'll take my wife there and I'll buy you strawberry daiquiri there.
ทุกคนอ่า มัน special ไปอีกนะคะ เพราะว่าเป็นบาร์ it bar, right? It bar like this.
It's a club,
Is a club.
a pri- private club.
อ๋อ เป็น private club นะคะ ก็แบบไม่สำหรับทุกคนนะคะ ก็จะแบบสำหรับ like เจ้าหน้าที่หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะแบบนายทหารเข้าไปแล้วเราสามารถเข้าไปได้เพราะเราเป็นภรรยา right? I can
Because you are Panlaya Kundi.
Yeah. ก็จะสามารถเข้าไปในนามของภรรยาของนายทหารนะคะ ก็จะไม่สะอาดอย่างเราเราเข้าไปไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็นแบบพวกนายนายอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็ใครแปลออกนะคะ ใครที่ได้ยินศัพท์เมื่อกี้ก็รบกวนเมนให้ให้ให้เป็นความรู้หน่อยนะคะ เดี๋ยวต่ายจะไปแปลอีกทีข้างในห้องนะ เดี๋ยวกลับห้องไปจะแบบไปถามนางอีกทีว่าแบบอันนั้นแปลว่าอะไรนะคะ ก็คือแบบแค่โอเคเราจะแปลกันตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะให้รู้กันด้วยว่าแบบ อ่า เราสื่อสารกับนายทหารยังไงนะคะ อ่า ตอนนี้กำลังแบบเรียนภาษาไปเรื่อยๆนะคะ สอนกันเองเนาะ ก็เดี๋ยวแบบเรามาถามนายทหารนะคะ ว่าศัพท์เมื่อกี้แปลว่าอะไรนะคะ um what special in the uh, in that club, like um I I can't to come but you can't to come you because of what? โอเคนะคะ นี่คือการสื่อสารของต่ายกับนายทหารนะ ก็คือแบบบางอย่างที่เราแบบไม่รู้ภาษาหรือไม่รู้ศัพท์นั้นๆนะคะ ก็จะเป็นการอ่า translate ผ่านโทรศัพท์นะคะ เพื่อที่จะให้เข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็รู้ศัพท์นั้นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้อีก trick trick หนึ่งที่อ่าหลายๆคนก็คือเหมือนอะไรนะ กังวลใช่ไหมถ้าแบบโอเค สโมสรส่วนตัวสำหรับนายทหารนะคะ โอเค เป็นคลับที่ดีซีใช่ไหมวอชิงตันดีซีนายทหารจะพาเข้าไปในสโมอ่าสโมสโมเป็นคลับ เป็นสโมสรส่วนตัวสำหรับนายทหารนะคะ ก็จะเป็นแค่แบบเจ้าหน้าที่ทหารที่สามารถเข้าไปในนั้นนะคะ ก็แล้วส่วนต่ายก็จะเข้าไปในนามภรรยาของนายทหารนั่นเองนะถึงแบบเข้าไปได้ก็จะไม่แบบไม่สามารถ Public หรือคนทั่วไปอะไรอย่างนี้นะคะ เป็น private private club, right? ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบดื่มค็อกเทลของเราก่อนวันนี้ไม่เมานะคะช็อตแรกกันเมาที่แบบที่ร้านที่เราเข้าไปดินเนอร์นะคะนั่นคือแบบมีอาการนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือแบบหกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็คือแบบ อืม โอเค thank you honey. Thank you.
Love you.
Love you too.
ทุกคนก็คือแบบ นี่แหละ how that we have to learn language to each other, to learn language like
With patience and love and caring.
sub
Like always. Slowly.
Thank you so much. ก็นี่แหละค่ะ มันค่อยๆเรียนรู้กันไป เราไม่ต้องเก่งภาษาตั้งแต่แบบต้นๆนะคะ เราสามารถแบบเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ก็นี่แหละ ก็อีกฝ่ายหนึ่งต้องอดทนในการ ก็เหมือนเราต้องแบบพยายามกันทั้งสองฝ่ายไม่ใช่แค่เราอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้คือจับแก้วแล้วเย็นมากเลย โอเคขอตัวไปแบบ finish finish cocktail นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมาคุยกันใหม่เนาะแต่รสชาติคือดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองแบบที่วอชิงตันดีซีอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะ เป็นยังไง
You are never going to finish that.
ว่า
<laughs> You are never going to finish that.
Not finish yet? Why? It's too much?
Uh, we will see.
What you what you think? I I think so because it's too much. ก็
I think I think you will fall asleep before you finish this.
<laughs> นางบอกว่าคือแบบ เราไม่สามารถกินอันนี้หมดนะอ่าดื่มอันนี้หมดนะคะ ก็อาจจะใช้ก็คือแบบ finish it it like enough finish all this I mean like enough or something like this.
Yeah, yeah. Trying to.
Yeah. ก็คือสำหรับเราก็คือแบบขออนุญาตไป finish ก็ไม่นายทหารเข้าใจว่าแบบเราต้องดื่มหมดนะ ก็คือ finish ของเราในที่นี้ก็คือแบบถ้าอิ่มก็คือแบบขอจบเครื่องดื่มนี้ก่อนอะไรก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวพากลับไปที่ห้องอีกทีแล้วเดี๋ยว มาคุยกันอีกทีขอตัวไปดื่มก่อนนะคะ What you think?
I'm not a teenage girl.
You like teen girl? You like teen have to drink this? Like me?
My very young wife. <laughs> I love you.
Love you too. คือทุกคนเหมือนลองให้นางชิมนะ เราก็เลยถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะ นางก็บอกว่าแบบเหมือนนางไม่ใช่วัยรุ่นสาวนะคะ ก็คืออันนี้สำหรับแบบวัยรุ่นสาวๆอะไรอย่างเงี้ย ตลกนะคะ Cheers.
Cheers.
โอเคทุกคน ตอนนี้อันนี้คือ
We, we're on our we're on our way back to the room now.
ผลงานของเรานะคะ
We'll be there in like five minutes. Look at this.
กำลังจะกลับห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็น อี พี เรื่อยเปื่อยนะคะ อี พี นี้นะคะ ก็อย่าถือสานะคะ ก็แค่อยากลงแบบพอสนุกขำๆนะคะ ก็มาคุยเรื่องราวชีวิตที่แบบ อ่า กับนายทหารนะคะ พอแบบเริ่มเริ่มมีอาการหน่อยก็จะแบบ อ่า คุยย้อนหลังเรื่องภูมิภูมิชีวิตของของกันและกันนะคะ ดีนะไม่ร้องไห้นะคะ ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้มึนขนาดนั้นนะคะ ก็พอพอกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มนะคะ แบบพอตาเยิ้มนะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวจะกลับห้องแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่อุตส่าห์แบบดูกันมาจนมาถึงตอนจบของคลิปนี้ อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อแต่จะกลับไปนอนจริง ๆ แล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวขอลากันไปกับแบบตรงนี้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะแบบไม่สามารถไม่สามารถคุยรู้เรื่องไปมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็รออ่าเช็คบิลนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอลากันไปจริง ๆ แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอบคุณที่เข้ามาแบบดูกันคอย support แล้วก็เข้ามา subscribe กดไลค์อ่าแล้วก็คอมเมนต์ ทั้งติทั้งชมนะคะ ได้หมดรับได้เสมอนะคะทุกคน คือตอนนี้พูดเรื่อยเปื่อยมากก่อนที่จะพูดเรื่อยเปื่อยไปกว่านี้ก็อ่าสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ยังแบบจะต่อที่นี่อีกหนึ่งวันเช้านะคะ แต่ก็เป็นอะไรแบบเดิมๆมาแหละ แต่เดี๋ยวแบบเพิ่มไปอีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะก็ดูกันแบบยาวๆไปเลยแบบกับ อ่ากับสองสาวอ่าสามสาวของเรานะคะ รวมกับเราเป็นอีกสี่สาวนะคะกับนายทหารนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ยังไงก็ลากันไปก่อนจริง ๆ แล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย